สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ คนโสดสนิทชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของคนโสดสนิทชาวพฤษภประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หยิบแต่สิ่งดีๆไปนะคะ สิ่งไหนไม่ดีต่อใจทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ การทำนายในครั้งนี้ใช้ไพ่ Tarot ออราเคิลนะคะ และโหราศาสตร์ไทยในการทำนายนะคะ ซึ่งแม่หมอได้เปิดไพ่บางส่วนขึ้นมาแล้วนะคะ และในส่วนที่เหลือเราจะทำการเปิดไพ่สดนะคะ ในระหว่างคลิปค่ะ ในส่วนของไพ่พลังงานภาพรวม Oracle ที่เราเปิดขึ้นมานะคะ มีวีนัสนะคะ เดือนนี้ค่ะ จะเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีพฤษภคนโสดสนิทนะคะ เนื้อหอมนะคะ เนื้อหอมเห็นไหมนะคะ วีนัส วีนัสคือดาวประจำตัวของคุณ คือดาวพระศุกร์ ดูจากหน้าไพ่ค่ะ Beloved เป็นที่รักนะคะ ดาวศุกร์โคจรถอยหลัง เปิดเดือนขึ้นมาค่ะ อยู่ในราศีกรกฎนะคะ เรือนสหัชชะ ได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคนะคะ ราชาโชคแปลว่าดาวศุกร์อยู่ถูกธาตุนะคะ และเป็นได้รับโชคอย่างพระราชาในเรื่องของเพื่อนฝูงสังคม เรือนสาม สหัชชะเพื่อนฝูงสังคมการติดต่อนะคะ และยังได้เกณฑ์พิเศษคือ ปทุมเกณฑ์ ศุกร์สามเจริญยิ่งยศแห่นะคะ หมาย หมายความว่า ศุกร์ตำแหน่งนี้ได้สองตำแหน่ง เขาเรียกควบสองตำแหน่งนะคะ ถ้าเป็นทำงานก็คือได้สองสายสะพาย <laughs> นะคะ ลัคนาราศีพฤษภคนโสดสนิท อ่า แสดงว่าเดือนนี้เนื้อหอม <coughs> ก็เป็นช่วงที่ อ่า Aries Action และคุณจะมีการแสดงออกมากขึ้น มีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ในช่วงที่ผ่านมาดาวศุกร์เนี่ย โดนดาวเสาร์เล็ง ดาวเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูกับดาวศุกร์เนาะ ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภาหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในเรือนการงานของคุณ เล็งคุณ เด่งตนุรักคุณในเรือนพันธุ มันเหมือนกับมันมีข้อจำกัดอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เรานั้น อาจจะรู้สึกไม่มั่นใจตัวเอง หรือ ไม่มีความเป็นตัวของตัวเองเนาะ เอ่อ แต่เดือนนี้ค่ะ Aries นะคะ คือ Action คุณจะมีการแสดงออกมากขึ้น คุณจะมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ดาวพระอังคาร Aries เจ้าเรือนของเขาคือดาวพระอังคารนะคะ ซึ่งดาวพระอังคารเขาคือดาวเจ้าเรือนคู่ครองคนรักของคุณ แต่เขาคือเรือนพิจิกเนาะ แต่ไม่เป็นไร เราจะพูดถึงพลังงานของ Aries พลังงานของ Action พลังงานที่มันแปลว่ามหาจักรค่ะ ดาวเจ้าเรือนปัตตานีคู่ครองคนรักของคุณอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ ได้ตำแหน่งมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง มันเลยเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นนะคะ อาจจะพบเจอกับใครสักคนหนึ่งแน่ๆนะคะ อ่ะ ไปดู ไปดูต่อนะคะ empowerment ค่ะ เป็นเรื่องของการที่คุณนั้นจะมีอำนาจมากขึ้น อ่ะ อำนาจ empowerment คืออะไรอะ ทรงพลัง อืม เหมือนเราได้เหมือนเราได้ empower เหมือน เหมือนเราได้รับอำนาจอะไรบางอย่างอ่ะบางคนอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนอาจจะได้รับโปรเจกต์ใหม่งานใหญ่อะไรพวกนี้นะคะเออคืออำนาจเต็มในมือนะคะ มีคนช่วยไหมไม่ <laughs> มีคนช่วยไหมคะ คนโสดสนิท ดาวพฤหัสเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศอาจจะมีช่วยนะ แต่ไม่ได้ออกหน้า ช่วยนะ ช่วยเป็นกำลังใจ ช่วยนะ ช่วยแต่ไม่ได้ออกหน้าไม่ได้ เอ่อช่วยลับๆ ช่วยอยู่เบื้องหลังนะคะ เป็นที่ปรึกษาให้อยู่เบื้องหลังประมาณนี้ answer เดือนนี้จะเป็นช่วงเดือนที่คุณจะมีคำตอบให้กับตัวเองนะคะ ไม่ว่าคำถามอะไรที่คุณมีคำถามอะไรที่คุณมีเอ่อคุณเจอคุณจะหาคำตอบให้กับตัวเองค่ะ คุณจะมีคำตอบ คุณจะเจอคำตอบนะคะ ไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ ได้ไพ่สามถ้วยเห็นไหมสามถ้วยคือไพ่เพื่อนค่ะ คนโสดสนิทชาวพฤษภจะเป็นช่วงที่คุณนั้นมีเสน่ห์และเนื้อหอมในหมู่เพื่อนฝูงสังคมของคุณ ดาวศุกร์ถอยหลัง นั่นแปลว่าเก่าๆเนาะอ่าเพื่อนเก่ามีคนทักมา แม่หมอมีเพื่อนท่านหนึ่งลัคนาพฤษภนะคะ ณ ตอนนี้เขาได้มีการติดต่อได้รับการติดต่อจากเพื่อนร่วมงานเก่านะคะ เพื่อนเก่าๆของเขาตั้งแต่วัยเรียนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทักทายมาไม่ไม่ได้คุยกันหลายปีเลยค่ะเนาะแยกย้ายกันไปทำงานเนาะอยู่ดีๆก็ทักมานี่นะคะ แล้วก็มีการนัดนะคะไป เอ่อ reunion กันอ่านะคะ เป็นไปได้นะคะ ทีนี้สามถ้วยมันแปลว่าลัคนาราศีพฤษภตัวของคุณนั้นจะไปอยู่กับเพื่อนฝูงสังคมมากขึ้น แล้วเราเนื้อหอมไง เรามีเสน่ห์ไง เรากล้าแสดงออกมากขึ้น เพราะอังคารคือการแสดงออกนะคะ ในเรือนปุตตะที่แปลว่าความสนุกสนาน กิจกรรมนะคะ สนุกสนานนะคะ เอ่อ ยังไม่รวมนะคะ เราไปดูกัน ทีนี้ ในอดีตที่ผ่านมาคุณไปเจออะไรมาบ้าง พลังงานของคุณมี Queen of Pentacles นะคะ มี Queen of Wands มี The Chariot และมีอัศวินถือถ้วย ในอดีตความสัมพันธ์ของคุณเรามองว่าดีนะ บางแต่บางคู่บางคนอาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ Chariot คนรักอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมอยู่ต่างประเทศหรือต้องเดินทางไปมาหาสู่กันอยู่เสมอนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้ ในอดีตความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมามาไปไปได้นะคะ ความสัมพันธ์โอเคนะ Queen ถือเหรียญและ Knight of Cups แต่มันมี Queen ถือไม้มาด้วยอ่ะทำไมอ่ะ Energy มัน Energy มันมีความห่างไกลกันใช่ไหมในปีที่ผ่านมา ดาวคู่ครองของคุณเข้าอยู่เขาไปอยู่ในเรือนมรณะตั้งนานเนี่ยนะคะ เกือบปี บางคนน่ะแต่มันมันเหมือนมันห่างกันไปโดยปริยายอ่ะจนกระทั่งว่าความสัมพันธ์นั้นมันจูนไม่ติดก็เป็นไปได้นะทั้งๆที่มันดีนะคะทั้งๆที่มันโอเคนะแม่หมอมองแบบนี้เพราะ Queen of Pentacles คือคุณนะเรามองว่ามันเป็นเรื่องของความมั่นคงค่ะ ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภคือธาตุดินเนาะคือราชินีถือเหรียญท่านนี้ ซึ่งราชินีถือเหรียญนั้นก็บ่งบอกถึงคนที่มีความมั่นคงในความรัก มีความมั่นคงและมีความหนักแน่นในเรื่องของความรักนะคะสำหรับแม่หมอมองเช่นนี้นะ และส่วนใหญ่จะเป็นเช่นนั้นนะเพราะคุณคือธาตุดินน่ะ คุณรักใครคุณก็ทุ่มเทอะนะคะ ทีนี้ขอขยายหน่อย อืม ก็ยังเป็นไพ่ King of Wands แสดงว่าอาจจะเป็นเรื่องของการไม่ค่อยยอมกันทั้งคู่ เพราะไพ่คู่ธาตุไฟขึ้นมา เรามองว่าในอดีตความสัมพันธ์ของคุณอาจจะ ไพ่คู่ธาตุไฟราชาราชินีถือไม้เท้าเป็นคนมีความมั่นใจตัวเองและในสถานการณ์ตอนนั้นมันอาจจะทำให้มีความร้อนๆได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ใจร้อนหุนหันพลันแล่นได้หรือ เอ่อเรื่องของอีโก้นะคะเนาะต่างคนต่างมีดีต่างคนต่างมีตัวเลือกหรือต่างคนต่างมีทางไปนั่นเองแม่หมอมองแบบนี้มันมีเรื่องของการสื่อสารมีเรื่องของความเครียดมีเรื่องของความกังวลมีเรื่องของการถูกแทงข้างหลังและการต้องการปลดล็อกให้เป็นอิสระเอาล่ะเรามองเห็นถึง ความสัมพันธ์ในอดีตที่คุณอาจจะเจ็บจากการพยายามประคับประคองในอดีตเนาะแต่มันเปลี่ยนแปลงมาแล้วนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าณตอนนี้ตัวตนของคุณนั้นมีความสุขมากขึ้นต้องบอกว่ามีความสุขมากขึ้นในเดือนนี้รีบกอบโกยโอกาสนะคะ อ่ะความสัมพันธ์ใหม่ๆจะเป็นยังไงคะ มีพลังงานของอัศวินถือเหรียญ มี The Hermit มี The Tower มี Two of Pentacles มี Six of Swords นะคะ บ่งบอกถึงความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะ คุณคุณอาจจะเจอกับคนที่เขาเข้ามาอย่างปุบปับฉับพลันอย่างที่บอกว่าดาวคู่ครองของคุณเขาคือพระอังคารนะคะเจ้าเรือนปัตตานีเนี่ยเขายังครองเรือนวินาศด้วยนั่นแปลว่าวินาศมันแปลว่าปุบปับฉับพลันคาดไม่ถึงคุณอาจจะเจอความสัมพันธ์อย่างคาดไม่ถึงนะคะซึ่งคนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่มี energy ของคนที่มีความกล้าหาญ Knight of Pentacles แต่เขาค่อนข้างนิ่งเนาะหมายความว่า Hermit เนี่ยแสดงว่าเป็นคนค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดเยอะในแง่ของการคิดวิเคราะห์แยกแยะเพราะว่าดาวอังคารเขาเข้าไปอยู่ในเรือนของราศีกันเรือนปุตตะ ที่ดาวพุธแบบราศีกันคือการคิดวิเคราะห์แยกแยะ ไพ่ Hermit คือไพ่ของราศีกันมานะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่าคนคนนี้เนี่ยอาจจะเข้ามาอย่างคาดไม่ถึงแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาค่อยๆดูค่อยๆคิดค่อยๆคุยนะคะ Two of Pentacles อาจจะเป็นในลักษณะของตัวเลือกทางเลือกของกันและกันได้ Six of Swords เขาอาจจะเพิ่ง เปลี่ยนแปลงเดินออกมานะคะอาจจะเพิ่งเปลี่ยนแปลงเดินออกมาเป็นไปได้ในช่วงเดือนที่ผ่านมาก็ได้เนาะที่ดาวดาวเสาร์เล็งนะคะอังคารกับเสาร์เล็งกันเนี่ยเป็นคู่แตกหักคู่ทะเลาะวิวาทหรือคู่ศัตรูกันนะคะเนาะโอเคอาจจะเพิ่งเปลี่ยนแปลงมานะคะอย่างปุบปับฉับพลันเลยแหละเนาะคู่เนี้ย Tower นะคะ เออเราขอขยายหน่อย ได้สิบจ้ะอาจจะถูกแทงข้างหลังมาได้นะ The Sun โอเค เอ่อแม่หมอมองว่าคนคนนี้อ่ะหมดใจนะในแง่ของความรักอ่ะอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคลั่งรักเนาะเจ้าเรือนปัตนิของคุณคืออังคารในราศีพิจิกนะคะมันแปลคนคนนี้จะเป็นคนค่อนข้างที่จะมีความลึกลับในแง่ของความรู้สึกนะคะค่อนข้าง deep ค่อนข้าง intense ค่อนข้างที่จะรักใครก็เต็มที่ถ้าเดินออกมาแล้วก็ไม่กลับไปเลยเป็น feel อารมณ์ประมาณนี้เรามาดูการหาเขาเข้ามาค่ะเขาจะ take action ยังไงบ้าง ในช่วงวันที่ สิบแปด กันยายนนะคะ เอ่อ ในช่วงที่ สิบแปด กันยายน ดาวอาทิตย์ค่ะ เจ้าเรือนพันธุของคุณนะคะ จะเดินหน้านะคะ ย้ายเข้าไปยังราศีกันนะคะ ร่วมกันกับดาวอังคาร ซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ย พันธุก็คือญาติพี่น้องของเราเนาะ เป็นคู่ศัตรูกันนะ กับดาวอังคาร โอเคไหม <laughs> แล้วเขาไปเจอกันในเรือนปุตตะนะคะ แสดงว่า อาจจะได้ทำ คุณอาจจะได้ เรามองว่ามันเป็นเรื่องของญาติพี่น้องนะคะ อาจจะเจอกับญาติพี่น้อง ญาติพี่น้อง คนอายุอ่อนกว่า อ่า ได้นะคะ คนอายุอ่อนกว่า หรือญาติพี่น้องของเรานะคะ เข้ามามีส่วนกับความสัมพันธ์นี้ด้วยเนาะ อืม บางคนน่ะ มันเหมือนกับว่า โหยดูไพ่สิ ไพ่แห่งชัยชนะขึ้นด้วยหกไม้ เดือนนี้คุณจะค่อนข้างปังอ่ะ คุณอาจจะได้บ้านใหม่รถใหม่อ่ะเนาะ พันธุปุตตะนะคะ วินาศแบบคาดไม่ถึงนะคะ ทีนี้มันยังแปล แปลว่าเรื่องของสภาพจิตใจและความรู้สึกด้วยนะนะคะ ที่เราอยากจะทำอะไรให้มันมีความมั่นคงขึ้น ให้มันสนุกสนานมากขึ้นนะคะ แล้วอังคารเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเป็นมหาจักร แต่เขาเป็นคู่ศัตรูกับอาทิตย์เนาะ เรามาดูว่าเขาจะ take action ยังไง เออ เก้ามา เก้าดาบเห็นไหม อาจจะเครียดนะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าเขาต้องพยายามไม่เยอะค่ะ เพราะว่าอังคารมหาจักรแปลว่าต้องทำเยอะๆ ต้องเหนื่อยอ่ะ แล้วพอเราอ่านที่สองเขาอยู่ในเรือนลาภะของเขาอะ ลาภะแปลว่าลาภผลความสำเร็จนะคะ แสดงว่าตัวเขาก็ไปเจอ connection แต่ว่าอาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะคะ แล้วก็เรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ก็เหนื่อยเอาการอยู่เหมือนกันเนาะ เห็นไหมสี่ดาบ เครียดเหนื่อยนะคะ แต่ถามว่าเขาโอเคไหม เขาได้ไหม ได้หก หกไม้ เห็นไหม คือคนคนนี้อังคารเป็นมหาจักรยังไงก็ชนะ เพราะไพ่แห่งชัยชนะเกิดขึ้นนะคะ และเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ด้วย เก้าถ้วย เห็นไหม มีตัวเลือกนะคะ มี choice เอิ่ม เขาอาจจะเหนื่อยเนาะ เรามองว่า เรามองว่า อ่ะ หนึ่งหน้าที่การงาน เรื่องอะไรของเขาเนี่ยมันโอเคนะคะ เขาอาจจะเหนื่อยเพราะงานเขาเยอะอย่างนี้ ไม่หมอมองอย่างนี้ ทีนี้เรื่องของความรักพอเขาเข้ามา เอ่อ เป็นมุมที่โยกถึงกันนะคะ กับตนุรักษ์คุณในเรือนสหัชชะ ก็เลยมองว่าคุณอาจจะได้พบเจอจากกลุ่มเพื่อนของคุณ กลุ่มเพื่อนที่แนะนำให้สามถ้วยนะคะ มองว่ามุมนี้เป็นมุมโยกถึงกัน และจะเจอกัน คือถ้ามุมที่มันไม่โยกกัน มุมฉาก มุมอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นมุมที่ถึงจะคุยก็คุยยังไม่ ยังไม่ ยังไม่ล้อไปด้วยกัน ยังไม่เห็นเห็นชอบ <laughs> ยังไม่เห็นชอบด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ทีนี้พอมันเป็นมุมโยกกัน มันเป็นมุมที่ support ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ยังมีดาวอาทิตย์เข้ามาด้วยก็คือบ้านช่องที่ดินทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ของคุณนะคะ อาจจะได้ใหม่ เพื่อนๆลัคนาราศีพฤษภอาจจะได้ย้ายบ้าน ย้ายเพราะงานอะไรพวกนี้ค่ะได้ เออหรือได้ได้ทำอะไรใหม่ๆอ่ะนะคะ ได้ได้แบบได้ที่อยู่ได้รถได้รถใหม่ได้บ้านใหม่อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็เออมันเป็นมุมที่ มันเป็นมุมที่ เอื้อกับคุณด้วยเนาะอาทิตย์กับศุกร์เนี่ยนะคะ โอ้บอกไงดีคุณอะโอเคนะ <laughs> แต่คนแต่คนที่จะเข้ามาเนี่ย เรามองนะว่าอาจจะต้องผ่านด่านอะคุณแม่อะไรเงี้ยเนาะ <laughs> ถ้าถ้าเพื่อนแนะนำนะคะ ถ้าเขาเข้ามาจีบอะเรามองว่าเขาอาจจะเครียดนะคะ เพราะว่าเนี่ยหนึ่งเขาก็เป็นคนไม่ค่อยยอมซะด้วยสิเนาะไม่ค่อยยอมคนนะแม่หมอนี่อังคารเขาไม่ค่อยยอมคนหรอกนะนะคะ และทีเนี้ยประเด็นอะคือเอ่ออาทิตย์เนี่ยเขาเป็นคู่ศัตรูเนาะนะคะ ถ้าเขาเข้ามาเขาอาจจะแบบต้องมามาผ่านด่านผู้ใหญ่ของเราอะเรามองแบบนี้ เออนะคะ มาผ่านละมาผ่านด่านคุณแม่ของเราอะ <laughs> ผ่านด่านญาติพี่น้องของเราอะพันธุแปลว่าครอบครัวค่ะ ฝั่งคุณแม่โอเคไหมถ้าไม่ใช่คุณแม่ก็คือครอบครัวเนี่ย our own family ครอบครัวของเราเอง ใครก็ได้และญาติพี่น้องของเราได้ทั้งหมดนะคะ ไม่ต้องเป็นคุณแม่ก็ได้แปดไม้การคุยขยายเก้าดาบนะคะ ได้แปดไม้ เนี่ยแหละค่ะ อาจจะมีเรื่องของการสื่อสารนี่แหละเนาะนะคะ การพูดคุยกันอาจจะเครียดได้นะคะสิบถ้วยมาแล้วจากครอบครัวนะคะ ก็ ทีนี้ในช่วงที่ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะคะ ดาวศุกร์และดาวพุธเนี่ยจะเดินหน้าแล้วนะคะ ย้ายราศีแล้ว ดาวศุกร์ก็คือดาวตัวคุณนะคะ ก็จะย้ายเข้ามาสู่เรือนพันธุ เดินหน้าใหม่นะคะ เข้าสู่เรือนพันธุ คู่กันกับดาวอาทิตย์ อ่า ในขณะที่ดาวพุธที่อยู่ตรงนี้จะเดินหน้า โอ้ จะเดิน ไม่ใช่สิ ดาวศุกร์จะเดินหน้านะคะ มาอยู่คนเดียว ในขณะที่ดาวเมื่อกี้อาทิตย์ไปแล้วเนาะ อาทิตย์ไปเจออังคาร เสร็จ พุธก็จะเดินหน้าไปเจอ ไปร่วมกัน จะเป็น อาทิตย์ พุธ อังคาร ในราศีกันนะคะ ในช่วง ยี่สิบแปด กันยายน นะคะ และดาวศุกร์ก็จะเดินหน้า แล้วมาโดนดาวเสาร์เล็ง ก็คือตัวคุณก็จะเดินหน้ามาโดนดาวเสาร์เล็งเหมือนเคยนะคะ เหมือนช่วงก่อนหน้านี้ประมาณเดือนหนึ่งอ่า ในมุมนี้มันก็จะเป็นมุมเดิมๆนะคะ ในแง่ของเรื่องของหน้าที่การงานผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ประมาณนี้ แต่ว่าในเรื่องของปุตตะล่ะ มาดูกันในดาเรือนปุตตะเนี่ย การที่คุณจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่อ่ะ มันจะมีดาวทั้งหมดสามดวงนะคะ ณ ตอนนี้ในปลายเดือนก็คือ เอ่อ ดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวอังคาร ซึ่ง <laughs> อังคารเนี่ยเขาเป็นศัตรูกันที่มันหมอบอกเนาะ เออ แต่ แต่นะคะ มันมีแต่ แต่แม่หมอมองว่าในมุมเนี้ย ก็จะเป็นมุมที่ เราสามารถที่จะ ผ่านพ้นไปได้นะคะอืมสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ สองถ้วยอืมเห็นไหม แม่หมอว่ามันมีคนช่วยอะนะคะมันมีตัวช่วยนะคะแล้วก็ เอ่ออย่างน้อยๆพุธเนี่ยเขาเป็นตัวกลางเนาะ พุธเนี่ยกับอาทิตย์เขาถูกกันนะและพุธคือปุตตะคือบุตรบริวารลูกน้องหรือการเงินของคุณปังมากเลยนะคะเพราะพุธตำแหน่งนี้ปลายเดือนได้ตำแหน่งมหาอุดและเกษตราธิบดีนะคะ สามเหรียญโอ้ปังมากปังไม่ไหวนะคะ อัศวินถือถ้วย ซึ่งพุธจะคือตัวแปรหมายความว่าถ้าคุณมีปัญหาอะไรการเงินนะคะ เงิน not everything ค่ะเพื่อนๆ <laughs> Justice ค่ะ เออเงิน not everything นะคะ เอ่อ money not everything ในเดือนนี้นะคะแปลว่ามันจะมีการเอ่อได้เขาเรียกอะไรอะ ใช้จ่ายเนาะใช้จ่ายหรือเอ่ออาจจะมีการแก้ไขปัญหาโดยการใช้เงินแต่ข้อดีคือเงินเข้าอ่าข้อดีคือเงินเข้าข้อดีคือมันมีเงินนะคะเออมีเงินที่ก่อนอันนี้ล่าช้าเนาะแต่ตอนนี้เสิร์ชเดินเร็วแหละนะคะเข้าราศีกันในวันที่ยี่สิบแปดกันยายนโอ้ยตำแหน่งนี้ค่ะยิ่งใหญ่เลยแล้วก็ไม่ได้มีดาวอะไรเล็งและนะคะไม่มีคู่ศัตรูอะไรเล็งและนะคะมีไหมเดี๋ยวแม่หมอดูนะ ไม่มีแล้วนะคะไม่มีมุมนี้ <coughs> ซึ่ง เอ่อเรื่องของการสื่อสารนะคะจะนำมาซึ่ง การที่คุณ cooperate กับคนหมู่มากคุณสร้าง connection คุณเจอเพื่อนนะคะคุณ build relationship สามเหรียญนั่นแปลว่าเงินก็จะเข้าตามเห็นไหมคะการทำงานร่วมกับคน อื่นนะคะแต่ว่าลัคนาราศีพฤษภเนี่ยถ้าคุณทำงานประจำนะคะคุณเป็นฟรีแลนซ์ลูกค้านะคะหรือเรามองว่าปุตตะก็คือคนอ่อนกว่า หนึ่งเดือนนี้มันมีโอกาสนะคะที่คุณเนี่ยจะได้เจอกับคนรัก เอาเรื่องของความรักหนึ่งคนรักอ่อนกว่าคนอ่อนวัยกว่าได้เจอนะจ๊ะจากไหนเพื่อนค่ะเพื่อนสังคมอาจจะมีอาจจะเป็นลักษณะของเพื่อนเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้นะคะลัคนาราศีพฤษภส่วนใหญ่จะเป็น ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะอยู่กลุ่มเพื่อนเดียวกันเพื่อนแนะนำให้ ได้นะคะสามเหรียญยังแปลว่าการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะอัศวินถือถ้วยแอบชอบแต่ยังเก็บทรงอยู่เนาะเก็บทรงเก็บฟอร์มเก็บความรู้สึกอยู่นะคะ สองไม้ยังรออยู่ค่ะบางคู่เนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะของ เนี่ย เป็นคู่ทางไกลต่างประเทศค่ะยูเรนัสทับคุณอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเจอคู่ต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมได้ ซึ่งอาจจะอยู่คนละที่นะ มีโอกาสเป็นไปได้ แต่หากไม่เป็นเช่นนั้นคือการรอคอย ก็คือใจแบบคุยกันเรื่อยๆ แต่แน่นอนไพ่สองถ้วยขึ้นมา คุณจะเจอนะคะ เดือนนี้ นะคะ คุณจะเจอเดือนนี้อ่อนกว่าเด็กๆ มีเด็กมาเตาะมาหยอดได้นะคะ คนอ่อนกว่าได้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนรุ่นน้อง รุ่นน้องอะไรพวกนี้ค่ะ Justice ไพ่วันนี้บ่งบอกว่าคุณจะมีความชัดเจนมากขึ้นในความเป็นตัวของตัวเองนะคะ แม้ว่าดาวเสาร์จะเล็งคุณในช่วงปลายเดือน แต่ Justice บอกว่าคุณจะต้องตั้งมั่น จะต้องมีความชัดเจนในตัวเองว่า เดือนนี้คุณจะโฟกัสอะไร คุณจะโฟกัสเรื่องของการเงิน คุณจะโฟกัสเรื่องของการงานนะคะ เปิดเดือนมานะคะ นอกจากดาว เสาร์ที่ถอยหลังยังมีดาวพฤหัสบดีที่ถอยหลังด้วยนะคะ ซึ่งพฤหัสบดีเนี่ยคือดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณนะคะ ซึ่งเขาตอนนี้เขาอยู่ในเรือนวินาศเนาะเขาพักองศายาวๆไปเลยนะคะ จนถึง แปด มกราคม มันแปลว่าจะเป็นช่วงเวลาค่ะที่อาจจะมี connection เก่าๆเนาะนะคะ คนที่เรา hang out ด้วยลาภะก็คือลาภผลความสำเร็จนะคะ และก็อาจจะต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของสุขภาพด้วยเนาะนะคะนิดนึงนะคะเพราะเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะพอพักองศาอย่างเงี้ยอาจจะมีโรคเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะที่เราแบบ ที่เรา ที่มันหายไปแล้วมันอาจจะแบบ อยู่ดีก็ อ้าวกลับมาเป็นอีกอะไรเงี้ยหรือว่ามัน ปรากฏขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็ ดูดีๆนะคะเนาะกินนอนให้ตรงเวลานะคะเนาะอย่าเครียดมากอย่าคิดมากนะคะยูเรนัสจะทำให้เราคิดเยอะยูเรนัสจะทำให้เรานั้น เขาเรียกเป็นดาวอารมณ์เนาะเพราะฉะนั้นอะลัคนาราศีพฤษภจะต้องควบคุมยูเรนัสนะคะแล้วก็หมั่นออกกำลังกายเนาะนะคะในมุมนี้นะคะประมาณนี้ แต่โดยรวมการเงินเป็นมหาอุด ก็ต้องปังอยู่แล้วล่ะนะคะ ส่วนเรื่องของความรักอะถ้า ปุตตะวินาศนะมันอ่านมันอ่านได้อีกแบบหนึ่งนะถ้าสามเหรียญขึ้นกับสองถ้วย ให้ระมัดระวังหรือว่าให้เช็คดีๆว่าคนที่เข้ามาในเดือนนี้นะคะเขาว่ามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะถ้าไพ่สามสามมันมีโอกาสเป็นสามคนได้นะเนาะเออบางทีอ่ะมันแปลมันแปลอยู่ดีก็ ปุ๊บปั๊บรับโชคค่ะแล้วก็อาจจะ Empress ขึ้นด้วยใช่ไหม นะคะเนี่ยอยู่ดีๆก็อาจจะแบบมี น้องขึ้นมาอย่างนี้เลยก็ได้นะมันอ่านได้หลายอย่างเนาะปุตตะวินาศแล้วก็ปุบปับรับโชคขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะคะ ก็ระมัดระวังนะคะเนาะให้ดูดีๆค่ะค่อยๆดูค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เอ่อแม่หมอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆคนโสดชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะหากเพื่อนๆท่านไหนได้รับข้อความที่ไม่ดีต่อใจแม่หมอต้องขออภัยด้วยนะคะนี่คือการทำนายรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะท่านไหนต้องการปรึกษาส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะรายละเอียดที่ช่อง description ด้านล่างใต้คลิปค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ